สวัสดียามเช้ากันทุกคนค่ะ วันนี้เรา พาทุกคนมาดูช่วงเช้า แล้วก็เป็นบรรยากาศที่อยู่ใกล้หาดพยูนนะคะ เป็นช่วงเช้าเราอยากจะให้ทุกคนได้เห็นนะคะ ว่าตอนนี้เรากำลังจะปรับปรุงพื้นที่ แล้วก็บรรยากาศยามเช้าเป็นอย่างไร แล้วก็ที่ดินแปลงนี้มีความสะดวกสบายอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ ที่ดินแบ่งขายที่พยูนนะคะ ที่เราทำเป็นแปลงขนาด1ไร่นะคะเนี่ยค่ะ พื้นที่ที่เราหลังจากที่เราปรับพื้นที่ออกมานะคะ ตัดต้น ขนซากของ ต้นยูคาลิปตัสออกมาแล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นแนวแปลงที่ดินต่างๆ ที่เราปักหลักเขตเอาไว้ให้แล้วนะคะโซนนี้ก็คือน่าจะวันนี้น่าจะเสร็จนะคะเนี่ยค่ะทยอยขนออกไป นะคะนี่ ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปดูตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ ตอนนี้เรามีการแบ่งส่วนท้ายของแปลงมาก่อนนะคะ เนื่องจากว่าแปลงของเราเนี่ยขนาดใหญ่อยู่ที่ 23 ไร่ เราก็เลยแบ่งพื้นที่ออกมาก่อน ก็คือขายด้านหลังมาก่อนนะคะ แปลงนี้นะคะก็คือเนี่ยค่ะที่เห็นตรงนี้ คือแปลง A1 ค่ะ A1 ก็คือหน้าแปลงอยู่ที่ประมาณ 27 เมตรนะคะ A1 เนี่ยจะได้ถนนเส้นนี้นะคะ นี่คือถนนตรงกลาง เดี๋ยวหลังจากที่เราขนต้นยูคาลิปตัสขนล่างต้นยูคาลิปตัสทิ้งออกไปหมดแล้วเนี่ยเราก็จะเริ่ม ถมดินเพื่อจะ ทำแนวถนนนะคะ ตรงนี้ก็คือเป็นถนนในโครงการค่ะ ก็คือยาวไปเลยค่ะ จนถึงกำแพงบ้านหลังข้างหน้าไปเลยนะคะ ส่วน A1 อะค่ะ จะได้ถนนสองฝั่งก็คือเป็นถนนตรงนี้นะคะ ถนนตรงนี้แล้วก็ ถนนเดี๋ยวเราจะ ให้ดูบรรยากาศไปด้วยเลยนะคะ คืออันนี้คือถนนในโครงการ เราพามาดูตอนเช้าเลยนะคะ ให้เห็นบรรยากาศไปด้วยกัน เนี่ยค่ะก็จะเป็นตรงนี้ นี่คือถนนอีกเส้นหนึ่งที่จะมีถนน เนี่ยค่ะ นี่จะเป็นถนนทางลัดอีกเส้นหนึ่งที่เป็นถนนพระจำยอมที่กว้าง 4 เมตร เพื่อจะไปยังถนนซอยพยูน 10 นะคะ แต่ว่านี่คือในโครงการของเรากว้างอยู่ที่ 8 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้แล้วก็ นี่ค่ะ ก็จะเป็นถนนอีกกลางโครงการนะคะ ซึ่งแปลง A1 นะคะก็ได้ถนนสองฝั่งก็คือถนนฝั่งนี้กับถนนฝั่งนี้ เรียกได้ว่า A1 นะคะเป็นแปลงที่มีความกว้างของหน้าแปลงที่กว้างนะคะ แล้วก็ได้สองฝั่งทำให้ A1 เนี่ยมีราคาอยู่ที่ 3,100,000 บาทนะคะ ท่านไหนที่ชอบที่จะซื้อที่ดินเก็บนะคะ แปลง A1 กับ A7 อะค่ะเป็นแปลงที่แนะนำนะคะ เพราะว่าสามารถที่จะอนาคตนะคะสามารถแบ่งแปลงเพิ่มได้นะคะ เพราะว่ามีหน้าแปลงที่กว้างอยู่แล้ว ส่วนตรงนี้เป็น A2 นะคะ A2 ก็จะหน้ากว้างแบบนี้เนี่ยค่ะ แล้วก็ด้านหลังเดี๋ยวเอาต้นไม้ออกนะคะ นี่คือเป็นแปลง A2 นะคะ ส่วนแปลง A3 ของเรานะคะ เนื้อที่อยู่เป็นถือว่าเป็นแปลงท้ายซอย เนื้อที่1ไร่1งานกับ50ตารางวา จะมีถนนในโครงการเข้าตรงนี้ อย่างเดียวแล้วก็ได้พื้นที่ด้านหลังไปหมดเลยนะคะ เรียกได้ว่าราคาต่อตารางวาจะถูกกว่า คือให้สิทธิพิเศษสำหรับแปลง A1 A3 นะคะ เนี่ย1ไร่1งานกับอีก50ตารางวาในราคา 3,900,000 บาทค่ะ เป็นแบบนี้นะคะ นี่เราก็พามาดูบรรยากาศยามเช้า ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะเป็นแปลง A3 จะได้จากถนนตรงนี้นะคะ ได้ถนนด้านหน้าโครงการเป็นแบบนี้นะคะ กว้างที่8เมตร แปลง A3 จะได้ถนนชนที่หน้าแปลงเลยค่ะ แล้วก็เข้ามาในแปลงก็จะเป็นแปลงท้ายฝั่งนี้ก็จะติดกับสวนยูคาลิปตัสนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นสวนมันสำปะหลัง แล้วก็ด้านท้ายก็คือตามเสาแนวเสาสีแดงเลย เดี๋ยวเราจะมีผังโครงการไว้ให้ดูอีกทีนึงนะคะ แต่นี้พอเรายืนอยู่ในแปลง A3 อะค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้ นี่ จะเป็นด้านยาวนะคะ เป็นด้านยาวสามารถจัดสรรพื้นที่ได้ดี ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ เอาต้นยูคาลิปตัสออกไปนะคะ ฝั่งนี้แต่เดิมเนี่ยก็ปลูกต้นยูคาลิปตัสเหมือนกันค่ะ แต่ดูสภาพดินได้ไหมคะ ดินก็จะเป็นเหมือนดินร่วนนิดนึงนะคะ เนี่ยค่ะ นี่คือเป็น อันนี้คืออยู่ใน A3 นะคะ แล้วพอเป็น A4 อะค่ะ ก็ จะได้ถนนหน้าโครงการ กว้างอยู่ประมาณความกว้างของหน้าแปลง A4 อยู่ประมาณ20 25 หรือ 27 ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ด้านท้ายก็จะชนกับสวนยูคาลิปตัสเพื่อนบ้านนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นพื้นที่ภายใน จริงๆ พื้นที่ตรงนี้เป็นที่ดินเปล่านะคะ เราไม่ได้ปรับเพิ่มนะคะ เราจะไม่ได้ถมดินเพิ่ม เราแค่เคลียร์ลิงตัวหญ้าออกให้เท่านั้นเอง แล้วก็เฉพาะถนนตรงนี้นะคะ ที่เราจะปรับเป็น นำดินลูกรังมาลงนะคะ แล้วก็มีขยายเขตไฟฟ้าประปาเข้ามาให้ เนาะ อันนี้คือถนนแนวถนนค่ะ <laughs> ยังไม่เห็นเป็นรูปเป็นร่างเนาะอันนี้คือแนวถนนอย่างเดียว แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น A4 เนี่ยค่ะ A4 ก็จะหันด้านหลัง มาต่อกันอีกรอบนะคะ ต้องขออภัยค่ะเมื่อกี้สัญญาณหาย ที่พามาดูตอนเช้าจริงๆเข้ามาดูเนื่องจากว่าจะมารอผู้รับเหมานะคะ ว่าผู้รับเหมาเข้ามาเช้ากี่โมงนะคะเผื่อว่าเราจะได้คุยรายละเอียดงานกันเพิ่มเติมเนาะแต่ก็ตอนนี้ก็เลยมีโอกาสได้พาทุกคนมาดูด้วยค่ะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำแล้วก็กำลังจะเกิดขึ้นในตรงนี้ค่ะว่าตามผังที่เราเขียนไว้ให้ แล้วก็ตามพื้นที่จริงเป็นอย่างไรนะคะ จะได้ดูไปด้วยกัน แล้วก็เผื่อท่านไหนที่กำลังจะตัดสินใจนะคะ จะได้มีเวลาตัดสินใจได้เพิ่มขึ้น จะได้มีเวลาพิจารณา สำหรับเรื่องของทำเลสำหรับเรื่องของราคาค่ะแต่ว่าต้องบอกต้องเกริ่นไว้ก่อนล่วงหน้านะคะว่าแปลงนี้เนี่ย เราให้ความสำคัญกับราคาจริงๆแต่ว่าด้วยราคากับสาธารณูปโภคที่เราให้ค่ะก็ถือว่ากำลังดีนะคะเพราะว่าถนนภายในเราให้ที่8นะคะแล้วก็ มีน้ำประปามีไฟฟ้ามาให้ด้วยขยายเขตมาให้เพื่อให้ทุกๆหลังทุกๆแปลงที่จองกับเราอะค่ะเผื่อว่าแม้ว่ายังไม่ได้ทำสิ่งปลูกสร้างใดๆใช่ไหมคะแต่ว่าก็ยังมีไฟฟ้ายังมีประปาที่จะแบบอำนวยความสะดวกในการที่จะเข้ามาพักผ่อนหรือเข้ามาปลูกต้นไม้หรือเข้ามาอาจจะมาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆภายในแปลงที่ดินนะคะนี่ก็คือเป็นสิ่งที่เราทำให้ด้วยราคาไร่ละ3 ล้านนะคะเราถือว่าเป็นราคาที่ สามารถแข่งขันกับในพื้นที่ตรงนี้ได้นะคะก็ฝากพื้นที่ตรงนี้ไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราให้ดูบรรยากาศโดยรอบอีกทีนึง ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ ตอนนี้ก็จะเป็นเมื่อกี้มาผ่านมาเป็นแบง A4 อันนี้คือ A5 นะคะ ตัว A5 ค่ะก็จะส่วนหนึ่งของ A5 นะคะก็จะ ได้แนวถนนชนกับเส้นทางเข้าออกภายในโครงการนะคะนี่อันนี้คือเป็นถนนในโครงการที่จะไปเชื่อมกับเส้นทางที่เป็นภาระจำยอมนะคะเนี่ยค่ะ แล้วก็ตรงหน้าถนนตรงนี้ก็จะมาชนกับฝั่งหนึ่งของ A5 นะคะนี่คือ A5 จะเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ลึกลงไปก็คือชนกับ ที่เป็นต้นยูคาลิปตัสเนาะ แล้วก็ ถัดมา อ๋อทุกคนค่ะอันนี้เป็น A6 นะคะขอโทษที A6 A6 ค่ะ A6 A1 A2 อันนี้เป็น A6 นะคะ โอเคอันนี้ A5 โอเคอันนี้ A5 นะคะ A5 ก็เนี่ยค่ะจากถนนเส้นนี้นะคะจากหลักเขตตรงนี้ค่ะยาวไปถึงตรงนี้ โอเค ผิดแปลงนิดนึงขออภัยค่ะเนี่ยค่ะเป็น A5 เดี๋ยวจะมีรูปผังแปลงให้ด้วยนะคะ ว่าผังแปลงเราอยู่ตรงไหนนะคะนี่คือ A5 จะประมาณนี้ค่ะ ค่ะนี่ แล้วก็ตรงนี้ A4 นะคะระยะหน้าแปลงค่ะแต่ละแปลงของแปลง1ไร่ระยะจะไม่ห่างกันมากนักนะคะอยู่ที่ประมาณ26 27ประมาณนี้ค่ะ27เมตรนะคะนี่ก็คือเป็น A4 ก็จะได้ถนนด้านหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็อันนี้เป็น ถนนในโครงการเนาะที่เราทำอยู่ปัจจุบันนะคะก็ ตอนนี้ก็อาศัยว่าให้รถ10ล้อค่ะที่เขาขนซากของต้นยูคาลิปตัสออกไปนะคะพยายามจะย่ำบริเวณแนวถนนให้นะคะ นี่ เป็นแบบนี้นะคะนี่ก็คือ A6 เนาะ ส่วนแปลงนี้ ถัดมาก็จะเป็นอันนี้คือ A6 ก็จะได้แนวถนนอาจจะ มีชนกับหน้าถนนนิดนึงนะคะหมายถึง หน้าถนนเข้าออก เวลาที่รถเข้าออกอะค่ะอาจจะมีแสงไฟจากรถเข้ามากระทบบ้างส่วนหนึ่งนะคะแต่ไม่เยอะ ส่วนแปลงนี้เป็นอีกแปลงหนึ่งที่เราให้ราคาไว้ที่ 3,100,000 นะคะคือแปลง A7 ค่ะ A7 ก็จะเป็นตรงนี้นะคะ A7 ก็จะได้ถนนสองฝั่งเนาะ เป็นแบบนี้ ทำไมถึงได้ถนนสองฝั่งเพราะว่า เรามีการแบ่งตรงนี้เอาไว้ด้วยนะคะแบ่งพื้นที่ภายในนะคะ จัดเอาไว้เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวพาไปดู ถนนอีกข้างหนึ่งของ A7 จะมีตรงนี้ค่ะ นี่คือแนวถนนภายในโครงการเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นเส้นทางตรงนี้เป็นเส้นทางตรงกลางนะคะก็คือ จากด้านหน้าค่ะเราก็จะเลี้ยวเข้ามาจากตรงข้างกำแพงใช่ไหมคะแล้วก็ตรงเข้ามาในโครงการ ส่วนตรงนี้จะเป็นถนนที่เราแบ่ง เข้าไปด้านในเพื่อทำให้ตัว A7 คือแปลงนี้ค่ะได้ถนนสองฝั่ง A7 ก็จะมีด้านหน้าที่ สองด้านฝั่งนี้ประมาณ28ประมาณ27นะคะแล้วก็ ด้านนี้ก็ประมาณน่าจะ70กว่าเลยค่ะก็ทำให้แบบ พื้นที่ A7 ก็จะสามารถแบ่งแปลงในอนาคตได้ง่ายนะคะเพราะว่าได้ถนนฝั่งนี้ไปด้วยนะคะนี่คือทำให้ราคาของแปลง A7 กับ A1 นะคะราคาปรับขึ้นมาอีก ประมาณ3,100,000ค่ะเพิ่มขึ้นมาอีก100,000ด้วยความที่ลูกแปลงของเขาได้ถนนสองฝั่งนะคะแล้วก็นี่เป็นภายในโครงการถนนในโครงการค่ะจะเป็นตรงนี้ นั่นแหละค่ะ ส่วนแปลงที่เหลืออยู่นะคะอันนี้ฝั่งนี้ 7 ไร่ก็ไร่ละ3 ล้านเหมือนกัน จะได้หน้าแปลงที่ยาวนะคะหน้าแปลงยาวหมายถึงว่าความกว้างของหน้าแปลงจะยาวมากเพราะว่าได้ถนนภายในโครงการตรงนี้นะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือฝั่งนี้6 ไร่กว่าก็ไร่ละ3 ล้านเหมือนกัน ก็อาจจะมีคำถามนะคะว่าทำไมแปลงใหญ่กับแปลงเล็ก ได้ ราคาเท่ากันเพราะ ฝั่งนี้ค่ะอยู่ต้นซอยที่เป็นซอย6/1มากกว่าแล้วก็ไฟฟ้าประปาถึงด้วยเหมือนกันแล้วก็หน้าแปลงกว้างค่ะด้วยความกว้างของหน้าแปลงสามารถจัดสรรพื้นที่สามารถทำประโยชน์ในอนาคตได้เยอะเหมือนกันเราก็เลยได้ราคาเท่ากันนะคะนี่ก็คือเป็นเหตุผลของราคาที่เราตั้งนะคะ นี่ก็เป็นภายในแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนเดินออกไปตรง ถนนพาราจำยอมนะคะคือก่อนหน้านี้เราพาทุกคนเดินมาที่ฝั่งถนน6/1มาหมดแล้วเนาะ ตอนนี้เราก็เลยจะพาทุกคนเดินออกไปอีกถนนอีกเส้นหนึ่งที่เป็นทางลัดนะคะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะ พาไปดูไปด้วยกันค่ะจะได้เห็นภาพรวมแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ค่ะเราก็จะมีภาพมุมสูงให้ทุกคนได้เข้าใจไปด้วยกันนะคะเพราะว่าหลายๆท่านที่ไม่เคยเข้ามา ก็อาจจะนึกภาพไม่ออกเนาะเพราะว่าโซนเนี้ยค่ะ ด้วยความที่เขาเป็นที่แปลงใหญ่แล้วก็ เป็นที่แปลงใหญ่แล้วก็เรามีการจัดสรรพื้นที่ถนนภายในโครงการใหม่ด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งถนนเข้าออกในโครงการก็จะเป็นถนนใหม่อะค่ะดังนั้นหลายๆท่านก็เลยอาจจะยังไม่คุ้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูไปด้วยกันนะคะ จะได้มองภาพได้ออกแล้วก็เผื่อตัดสินใจซื้อได้ง่ายขึ้นเนาะ เดี๋ยวไปดูกัน คือถนนที่เรากำลังจะพาเดินไปเนี่ย เป็นอีกเส้นทางหนึ่งนะคะ ถือว่าเป็นเส้นทางลัดแล้วกันนะคะ ไม่ใช่เป็นเส้นทางหลัก แต่ พอเป็นเส้นทางลัดอะค่ะทำให้เรามีเส้นทางเข้าออกถนนแปลงนี้ค่ะ โครงการนี้อยู่2เส้นทาง นี่คือเป็นถนนภายในที่เราจะทำเพิ่มนะคะ ก็จะมาตรงนี้ เป็น8 เมตรเหมือนกัน ซึ่งตรงทางลัดของเราอะค่ะ ที่จะพาออกไปเนี่ย ฝั่งนั้นเขาจะเป็น กำลังจะขึ้นโครงการบ้านจัดสรรนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมีเพื่อนบ้านมากขึ้นเนาะ แต่ที่แถวนี้ค่ะ เชื่อเถอะค่ะว่าอนาคตก็เป็นที่พักอาศัยเหมือนกัน เป็นโซนที่อยู่อาศัยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าด้วยบรรยากาศเนาะแล้วก็ ด้วยทำเลต่างๆ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนอีกเส้นหนึ่งที่เรากำลังจะเชื่อมไปยัง ถนนมาที่มาจากพยูน10อะค่ะ หรือถนนที่อยู่ข้างโรงเรียนวัดพยูนนะคะ จะเป็นแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นถนนกว้างที่ 4 เมตรนะคะ ย้ำนะคะว่าตรงนี้เป็นเส้นทางรองนะคะ เป็นเส้นทางรอง คือเป็นเส้นทางลัดแล้วกันค่ะ จะกว้างอยู่ที่ 4 เมตร เดี๋ยวเราก็จะ ลงหินคลุกอะค่ะอ้อเป็นดินลูกรังนะคะ เพื่อให้รถเข้าออกได้นะคะ แนวถนนจะอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยค่ะ ที่เห็นเป็นเส้นทางตรงนี้ก็คือเป็นเส้นทางที่รถ10ล้อขนต้นยูคาลิปตัสออกมานะคะ เนี่ยค่ะ เราทำให้เราเห็นแนวถนนชัดเจน ฝั่งนี้ค่ะ เป็นที่ว่างเปล่า ก็จะ รอการพัฒนาเหมือนกันในอนาคต ฝั่งนี้ก็เป็นต้นยูคาลิปตัส ก็รอการพัฒนาเหมือนกัน แปลงนี้จะเป็นแปลงใหญ่นะคะ ค่ะนี่ จริงๆไม่ไกลหรอกค่ะ เราเดินออกมา แต่ด้วยความที่เราเดินอะนะคะ ก็เลยดูเหมือนจะลึก แต่ถ้าขับรถเข้ามาก็น่าจะประมาณไม่ถึง1 นาที พอพ้นตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นโครงการบ้านจัดสรรที่กำลังจะ เริ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวไปดูไปด้วยกันเนาะ นะคะ ตรงนี้เป็นทางลัดนะคะ ทุกคนนะคะไม่ใช่ทางหลักนะคะ ย้ำนิดนึงนะคะ อย่าเข้าใจผิดนะ อันนี้เป็นทางลัดที่เราพามา ทางลัดหมายถึงเป็นอีกเส้นทางหนึ่งที่สามารถ เข้าออกโครงการได้ค่ะ เป็นความกว้างอยู่ที่ 4 เมตรนะคะ ความกว้าง 4 เมตร เป็นถนนภาระจำยอมค่ะ ซึ่งใช้สำหรับโครงการเราอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้เป็นของคนอื่นเนาะ นี่ พอหลุดตรงนี้มาค่ะ ก็เห็นไหมคะโล่งๆตรงนี้ก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วค่ะ เนี่ยที่กำลังจะเป็นโล่งๆตรงนี้ปักมีเสา มีเชือกพลาสติกถุงพลาสติกผูกอะค่ะ ตรงนี้ก็คือเขาเริ่มทำแนวแปลงแล้ว กำลังจะอยู่ในขั้นขออนุญาตจัดสรรเนาะเท่าที่ได้คุยกับเจ้าของโครงการมานะคะ เนี่ย ก็จะเป็นตรงนี้แล้วนะคะ ไม่ไกลเลย เห็นตึกสูงๆนั้นก็คือเป็นตึกที่อยู่ด้านข้าง ถนนเลียบทะเลนะคะ เพราะว่าถนนสามารถเชื่อมโยงเข้าหากันได้หมด นะคะ นี่เลย นี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถนนก็แนวนี้ ตรงนี้อีกหน่อยเดี๋ยวเขาก็จะทำกำแพงขึ้นมา เพราะว่าเป็นหมู่บ้านจัดสรรใช่ไหมคะ ส่วนโซนนี้ที่เป็นต้นยูคาลิปตัสอะค่ะ ตอนนี้เท่าที่คุยกับเจ้าของแปลงมาก็ยังไม่ได้มีโครงการใด ๆนะคะ คงจะเป็นต้นยูคาลิปตัสนี้ อีกสักระยะหนึ่งเนาะแต่ว่าก็ไม่มั่นใจค่ะว่า อนาคตอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงราคาที่ดินดีดขึ้นฝั่งนี้อาจจะปรับปรุงเป็นอย่างอื่นนะคะ แต่ณปัจจุบันนี้คือสภาพที่เห็นเนาะ แล้วก็ถนนตรงนี้นะคะ เราจะ ลงเป็น ดินลูกรังเพิ่มนะคะ ตอนนี้เป็นดินสภาพเดิมไปก่อนเป็นดินทรายก่อนค่ะ เดี๋ยวเราปรับปรุงเพิ่มเติมให้ค่ะ จะได้สามารถขับรถเข้ามาได้นะคะ แบบนี้พาทุกคนมาดูไปด้วยกัน ตอนนี้ก็คือ ถนนทางลัด เรียกว่าเป็นทางลัดนะคะ เข้าไปในแปลงที่ดินแบ่งขายที่ซอยพยูน6/1ค่ะ เราขายอยู่ที่ไร่ละ3 ล้านนะคะ ท่านไหนที่กำลังมองหาที่ดินในโซนบ้านฉางค่ะ แปลงนี้ก็จะใกล้หาดพยูนนะคะ <coughs> ก็จะได้บรรยากาศริมทะเลนะคะ ตอนนี้อาจจะดูเหมือนเปลี่ยวนะคะ แต่อนาคตตรงนี้ก็คือเป็นหมู่บ้านจัดสรรเนาะเราก็เลยพามาดูเส้นทางอีกเส้นทางนี้นะคะ ถ้าทุกคนได้เห็นภาพมุมสูงที่เราโพสต์อยู่บ่อยๆนะคะ จะได้นึกภาพได้ออกนะคะ ว่าถนนที่เราบอกว่ามันเป็นถนนเส้น 4 เมตรอ่ะมันคือสภาพเป็นแบบไหนเนี่ยคือเป็นแบบนี้ณปัจจุบันนะคะ แต่อนาคตเราก็จะลงเป็น ดินลูกรังให้เพิ่มเติมให้แน่นกว่าเดิมนะคะ ให้มีสภาพที่ สามารถรถเข้าออกได้ตลอดค่ะ นี่แหละค่ะนี่คือเขากำลังทำรั้วเนาะที่โครงการจัดสรรกำลังทำรั้ว เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ ทยอยทยอยทำคิดว่าต้นปีหน้าจะเห็นเป็นรูปร่างมากกว่าเดิมนะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็ยังเป็นแบบนี้อยู่เนาะ ยังไม่ได้มีโครงการเพิ่มเติมค่ะ นี่ เดี๋ยวเดินไปดูด้วยกันไปเรื่อยๆนะคะ จะได้นึกภาพออก แต่ว่าถ้าเกิดท่านไหนขับมอเตอร์ไซค์เข้ามาก็สามารถดูได้เลยนะคะ เข้ามาทางซอยพยูน10ได้เลยค่ะ ลงซอยโรงเรียนข้างโรงเรียนวัดพยูนนะคะ แล้วก็จะมาด้านหลังเทศบาลตำบลบ้านฉางเลย จะอยู่ด้านหลังเทศบาลนะคะ เทศบาลก็อยู่ใกล้ๆเราค่ะ อนาคตถ้ามีเพื่อนบ้านเยอะขึ้นนะคะ เราก็ขออนุมัติโครงการขยายอาจจะไม่ขยายอะค่ะ อาจจะปรับปรุงให้แข็งแรงมากขึ้น อาจจะเป็นคอนกรีตแบบนี้ค่ะ นี่คือลักษณะถนนปัจจุบัน ตรงนี้ก็นี่แหละค่ะ บริเวณแถวนี้นะคะ ที่ติดป้ายขายอะค่ะ เท่าที่เราสอบสำรวจมาเนี่ยเขาขายไร่ละ 3,500,000 บาท แต่ว่า จะเป็นราคาอยากเหมายกแปลงเนาะ แปลงหนึ่งก็จะ6ไร่แบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกแปลงหนึ่งก็ น่าจะ4ไร่แบบนี้นะคะ แต่คือต้องยกแปลงไม่ได้แบ่งแปลงเดียวค่ะ แต่ถ้าต้องการแปลงเดียวก็เข้าไปด้านในที่เป็นแปลงของเราอะค่ะ1ไร่ไร่ละ3 ล้านนะคะ นี่ <coughs> แล้วก็ตรงนี้นะคะ พอมาชนกับตรงนี้ปุ๊บเนี่ย ถนนฝั่งนี้จะเป็นถนนของเทศบาลที่ดูแลโดยเทศบาลนะคะ ซึ่งเป็นความกว้างอยู่ที่8เมตร นี่จะมาตรงนี้ค่ะ ความกว้างอยู่ที่8เมตรนะคะ แต่ว่ารอแค่เหมือนรอมีผู้อยู่อาศัยนะคะ ถึงจะสามารถขออนุมัติโครงการที่จะทำคอนกรีตได้ แต่ตอนนี้ก็คืออย่างที่เห็น ด้วยสภาพของบริเวณรอบข้างนะคะ ก็เลยยังไม่มีโครงการมาพัฒนา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ตรงนี้เกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ มีเพื่อนบ้านขึ้นมาเยอะขึ้น ก็ไม่แน่นะคะ ตรงนี้อาจจะ มีทั้งท่อระบายน้ำมีทั้งเป็นคอนกรีตมากขึ้นค่ะ แปลงนี้ค่ะ6ไร่ ไร่ละ 3,500,000 บาทนะคะ ก็คือได้ถนน สาธารณะหน้าแปลงตรงนี้นะคะ ยังไม่เป็นคอนกรีตเหมือนกัน ก็ต้องแปลงนี้ก็ต้องขยายไฟฟ้าขยายประปาเข้ามาเหมือนกันนะคะ แปลงนี้ แต่ว่า เนี่ยค่ะ หน้าถนนเนี่ยมีเสาไฟฟ้ามาแล้วค่ะ แต่อาจจะต้อง ดึงเสาไฟฟ้าเข้ามาหาตัวเองนิดนึงเนาะแปลงนี้ไม่ได้ถนนซอยพยูน10นะคะ ต้องเข้ามาอีกหน่อยนึงก็คือได้ถนนตรงนี้หน้าแปลงค่ะ เป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราจะพาไปถึงถนนด้านหน้าเลยนะคะ จะได้เห็นภาพไปด้วยกัน นี่ค่ะ คือการเชื่อมโยงของถนนที่จะเข้าไปยังโครงการ จะถือว่า สะดวกมากๆ คือเราต้องมองไปถึงอนาคตเนาะปัจจุบันเนี่ยด้วยสภาพอะค่ะเป็นดินเข้าใจว่าเป็นแบบนั้น แต่ว่าต้องมองไปถึงว่าอนาคตเผื่อชุมชนขยายมา แล้วก็มีโครงการต่างๆมากขึ้นนะคะ ตรงนี้ก็จะได้รับการพัฒนาปรับปรุงมากขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ นี่คือถนนด้านหน้าแล้วนะคะ สะดวกนะคะตรงนี้ <laughs> ไม่ไกลหรอกค่ะ ไม่ไกล เราเดินก็อาจจะดูไกล แต่ว่าเราขับรถไปแค่ประมาณ2นาทีเองค่ะ เมื่อกี้ระยะเดินที่เราเดินมาก็ประมาณ6นาทีนะคะ เข้าไปถือว่าออกกำลังกายไปด้วยเนาะนี่ค่ะ นี่ถึงถนนหลักแล้ว ตรงนี้ถ้าเราไปฝั่งนี้นะคะ ก็จะไปออกที่จะไปชนกับถนนพยูนบริเวณโรงเรียนวัดพยูนนะคะ เรียกว่าซอยพยูน10นะคะ แล้วก็ที่เห็นหลังคาสีขาวนั่นก็คือหลังคาของเทศบาลบ้านฉางนะคะ นี่ก็จะเป็นโครงการที่บอกไว้นะคะ ว่ากำลังจะทำเป็นหมู่บ้านจัดสรร ของเราก็เดินเลียบมาตาม แนวต้นยูคาลิปตัสที่เห็นไกลๆนั่นแหละค่ะ <laughs> นะคะ จะเป็นแบบนั้น แล้วก็ถ้าเราไปฝั่งนี้นะคะ ถ้าเราไปฝั่งนี้ก็จะไปที่สระมรกตฝั่งขวา แล้วก็จะไปชนกับ ศาลาของศาลาประชาคมของตำบลพลาค่ะเลี้ยวซ้ายก็จะไปถนน เลียบทะเลเลี้ยวขวาก็จะไปที่โรงเรียนอนุบาลรักภาษานะคะตรงนี้ก็เรียกว่า ถนนเชื่อมโยงกันได้หมดอันนี้ก็คือเป็นหน้าปากซอยที่จะเข้าไปในแปลงที่ดินนะคะซึ่งถนนตรงนี้เป็นของเทศบาลกว้างที่8 เมตรเป็นถนนสาธารณะแล้วนะคะแล้วก็ สุดแนวกำแพงของโครงการก็ถึงจะเป็นถนนเข้าไปยังโครงการของเรานะคะไปตามแนวต้นยูคาลิปตัสที่เห็นด้านหน้าประมาณนี้นะคะสำหรับ เส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งของที่ดินแบ่งขายที่พยูน 6/1 นะคะประมาณนี้ก็หวังว่าท่านไหนที่กำลัง จะดูที่ดินนะคะจะสามารถเห็นภาพไปด้วยกันได้แล้วก็ นึกสามารถเห็นภาพในอนาคตของที่ดินแปลงนี้ไปด้วยกันได้นะคะด้วยความที่เราเป็นที่ดินแบ่งขายเราเป็นการผู้เริ่มแรกในการพัฒนาที่ดินแปลงนี้ก็เลยทำให้ สิ่งที่เราทำให้อะค่ะก็จะพยายามให้ดีที่สุดก็คือมีถนนในโครงการอยู่ที่8 เมตร มีไฟฟ้ามีประปาให้พร้อมนะคะส่วนเรื่องถนนพอเราทำเป็นสาธารณะเสร็จแล้วเราก็จะยกให้กับเทศบาลดูแลต่อเลยนะคะก็ไม่ต้องกังวลค่ะขอแค่มีเพื่อนบ้านเพิ่มเติมอะค่ะเดี๋ยวถนนก็จะถูกปรับปรุงเป็นคอนกรีตหรือว่ามีท่อระบายน้ำเพิ่มเติมแน่นอนนะคะแล้วอีกอย่างหนึ่งบริเวณจากถ้าเป็นทางเข้าถนนเส้นหลักจากถนนจากซอยพยูน 6/1 ใช่ไหมคะซึ่งตรงนั้นเป็นชุมชนอยู่แล้วมีเพื่อนบ้านเยอะอยู่แล้วมีโครงการบ้านจัดสรรอยู่แล้วก็สามารถที่จะ ในอนาคตอันใกล้ค่ะก็จะสามารถมีโครงการต่างๆปรับปรุงของเราให้ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะคะฝากไว้ด้วยค่ะท่านไหนที่กำลังจะมองหาที่ดินเปล่านะคะที่ดินในซอย พยูน 6/1 ที่แบ่งเป็นขนาดแปลงละ1ไร่นะคะไร่ราคาเริ่มต้นอยู่ที่3 ล้านบาทต่อ1ไร่ค่ะแล้วก็มีแปลงอีก6ไร่กับ7ไร่ด้วยนะคะเผื่อท่านไหนขนาดต้องการขนาดใหญ่ไม่ว่าจะซื้อเพื่อ อนาคตหรือซื้อเพื่อแบบว่าทำโครงการต่างๆหรือที่สำคัญนะคะถ้าต้องการจะซื้อไว้เก็งกำไรในอนาคตในราคา3ล้านเราคิดว่าเรา ลูกค้าที่ซื้อไปแล้วได้กำไรเลยนะคะเพราะว่าในโซนแถวนี้ค่ะเชื่อได้เลยค่ะว่าที่ดินขนาด1ไร่เนี่ย แทบจะหาไม่ได้หรือหาได้ก็จะไม่ได้ราคานี้แต่แน่นอนมันอาจจะต่างกันที่ทำเลนะคะแต่ว่าเราก็เชื่อได้ว่าราคา3ล้านเนี่ยเราให้ความคุ้มค่ากับลูกค้าทั้งหมดเลยไม่ว่าจะเป็นความกว้างไม่ว่าจะเป็นรูปแปลงไม่ว่าจะเป็นสาธารณูปโภคที่พร้อมแล้วนะคะไม่ต้องขยายเขตไฟฟ้าประปาเลยเราทำให้แค่ติดอย่างเดียวคือถนนยังเป็นดินอยู่เท่านั้นเองค่ะก็ฝากไว้ด้วยค่ะแล้วก็ฝากติดตามเพจเราด้วยนะคะสนใจที่ดินแปลงไหนในเขตบ้านฉางติดต่อเราได้ค่ะแล้วก็เผื่อมีอะไรให้เราช่วยเหลือหรือให้คำแนะนำใดๆก็สอบถามมาได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะคะสวัสดีค่ะ